ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่รักการทำเกษตรเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกัน นะครับ เรื่อง การเลี้ยงวัวในหน้าหนาวนะฮะ เลี้ยงวัวในหน้าหนาวก็มีอะไรไม่มากนะครับ มาดูกันเรื่องการกินอยู่นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะช่วงนี้หน้าแล้ง นะช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้ว ฝนไม่ตกและความชื้นในดิน ลดลง นะครับตอนหน้าหนาวมันก็เป็นอากาศแห้ง หญ้าก็เริ่มจะเหี่ยวแล้ว <laughs> อืม เอาที่ฟาร์มผมเป็นหลักแล้วกันเนาะ ว่าฟาร์มผมจัดการ เรื่องการกินของวัวหน้าแล้งอย่างไร นะครับ หน้าแล้งก็มีไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เช้าๆนะครับเราก็จะให้กิน นี่เลย ฟางนะ ฟางนะครับมื้อเช้าเราก็ ให้นะครับ วัวประมาณแปดสิบกว่าตัวนี่เราให้ประมาณสัก ที่เราให้นี่ก็สิบสองก้อนนะครับ ถ้าก้อนใหญ่ๆหน่อยก็สิบสองก้อนเล็กๆหน่อยก็ สิบห้านะฮะ หมดก็เติมนะครับจนถึงเที่ยง นะครับเที่ยงก็หมดแล้วนะครับเนี่ย ย้อนแสงหน่อยนะครับ เที่ยงก็จะหมดแล้ว นะฮะเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้ว ต่อไป นะครับ ก่อนตั้งแต่เที่ยงไปถึงเย็นก็ เราก็จะไปตัดหญ้านะครับ ไปตัดหญ้า นู่นนะครับรถชอบหญ้าอยู่นู่นนะครับเราก็ไปชอบหญ้า มาให้หนึ่งเที่ยวนะครับก็ประมาณสัก แปดร้อยโลถึงหนึ่งตันนะครับน้ำหนักนะครับ ชอบหญ้าก็เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับเราจะไปตัดหญ้าแพงโกล่าที่เราปลูกไว้ ฮะ หญ้าแพงโกล่าที่เราปลูกไว้ หนึ่งเที่ยวนะครับก็ตกเย็นก็พอดี นะฮะ ช่วงนี้วัวยังนอนมุ้งอยู่นะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะ ช่วงนี้วัวยังนอนมุ้งอยู่ ตรงนี้ ย้อนไหม เพราะช่วงนี้ก็ยังมียุงอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ทุ่งนาจะอยู่ด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู นี่นะครับเป็นทุ่งนา ที่ฟาร์มของผมก็จะทำนาด้วยนะฮะ ช่วงนี้ข้าวราคาก็เริ่มจะขึ้นบ้างนะครับถ้าเทียบกับกว่าก่อนเดือนที่แล้ว นี่นะครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องวัว นะ หน้าหนาวก็ดูสุขภาพวัวก็ดูว่ากินไหมนะครับ ถ้าวัวยืนนิ่งไม่ค่อยกินแยกวัวออกจากฝูงนะครับสันนิษฐานได้เลยว่างัวตัวนั้นป่วย นะครับ แล้วเราก็มาพิจารณาอีกทีว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะฮะ สังเกตนะครับหนาวไม่หนาวนะครับควันออกปากนะครับนะ ควันออกปากปุ้ยปุ้ยปุ้ยเลย ฟางของเราก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ได้อีกประมาณสักสามสี่วัน เราก็จะ หาฟางมาอัดแหละ ฮะ ส่วนใหญ่แล้วฟางที่เราอัดก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อ ที่นานะครับแล้วก็ จ้างคนมาอัดนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเอาใกล้ๆนะครับเพราะค่าขนส่งก็จะถูกลง นะฮะ ค่าขนส่งก็จะถูกลง ประมาณเที่ยงก็หมดแล้วนะครับเนี่ย เที่ยง ช่วงบ่ายก็จะไปเสริมฟางนะครับ เอ้ยช่วงบ่ายก็ไปเสริมหญ้าสด ฮะหญ้าสด เป็นหญ้าแพงโกล่า นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับผมฝูงนะครับใครสนใจนะครับมาแบ่งได้นะครับพ่อพันธุ์ นะครับ มาแบ่งได้ ครับ อนาคตนะครับอาจจะสร้างคอกเพิ่มนะครับ เพราะงัวเริ่มจะเต็มแล้วนะฮะ งัวเริ่มจะเต็มแล้ว นะครับ ใครสนใจติดต่อนะครับโทรสอบถามเราได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 เก้านะครับ โอ Suphanburi ครับผมขอบคุณครับ